อาร์ เค อีกหนึ่งตัวนะครับ ก็เป็นตัวที่ใช้เองแล้วก็เป็นมือสองสภาพดีมาปล่อยต่อนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้ผม คีย์บอร์ดจากแบรนด์ อาร์ เค นะครับ เป็นมือสองก็ตัวนี้ก็ตีเป็น ประกันหมดแล้วกันนะครับ เป็นไซส์ขนาด แปดสิบสี่ คีย์ นะครับ นี่สภาพกล่องก็อยู่ใน ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวไปดู สภาพคีย์บอร์ดแล้วก็ดูอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองนะ แล้วก็ ซื้อมาใช้เองนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วก็เอามาปล่อยต่อ นะครับ พวกซองโฟอ่าซองพลาสติกอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับ User Manual นะครับ ก็ยังอยู่ ใน กล่องนะครับ ก็จะมีเป็นตัว ดึง keycap มาให้กับดึงสวิตช์มาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น คีย์บอร์ดแบบ custom นะ ก็สามารถเปลี่ยนสวิตช์เป็น keycap ได้ สาย Type C to ยู เอส บี A นะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัว ขาไว้ปรับนะครับ เป็นแบบแม่เหล็ก ไว้ ติดยกระดับขึ้นมา ตัวนี้เป็นสวิตช์สำรองนะครับ สี่ตัวก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ เป็น red switch จากทาง อาร์ เค นะครับ อ่า เดี๋ยว ให้ดูตัว คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดจะเป็น สีขาวนะครับ แล้วก็ สกรีนไทยมาเรียบร้อยนะครับ เป็นมันแบบ คีย์ไทยอังกฤษนะครับ มาให้ดู ชัดๆนะ นี่นี่ สภาพค่อนข้างสวยนะ เพราะว่าตอนที่ผมซื้อมาเนี่ย ซื้อมาใช้แป๊บเดียวก็ซื้อ keycap มาเปลี่ยน อันนี้เสียง red เนี่ย เป็น red switch เสียงมันก็จะประมาณนี้ ให้ฟังเสียงใกล้ๆ เป็น สวิตช์จังหวะเดียวนะครับ เดี๋ยวทดลอง ถอด keycap ออกมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ผมทำการ mod ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือ mod ตัวเทป เทป mod แล้วก็ เป็นการ lube สวิตช์นะครับ อ่า ก็เป็น red switch แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะดึง keycap ออกมาให้ดูด้วย ให้ดึงสวิตช์ออกมาให้ดูด้วยนะครับ นี่ตัวนี้ก็เป็นแบบ สาม pin นะครับ ก็สามารถซื้อตัว สวิตช์ ยี่ห้ออื่นมาใส่ได้นะครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยน feeling นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ รองรับการเชื่อมต่อแบบสามโหมดนะครับ ก็จะมีเป็น สาย Type C นะครับ เพราะถ้าเราเสียบสาย Type C จะสามารถใช้พวก ช่อง ยู เอส บี ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเป็น อ่า บลูทูธนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของ Dongle สองจุดสี่ กิกนะครับ เอาไว้เสียบ เล่นเกมแบบไร้สายได้นะครับ รายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวคีย์บอร์ด อ่า ตัวนี้เป็นไซส์ แปดสิบสี่ คีย์นะครับ มีปุ่มฟังก์ชัน เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง นะครับ ถ้าเทียบกับตัว ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย มันจะเป็นตัว หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่จะเป็น อ่า เล็กกว่านิดนึงนะครับ อันนี้เทียบไซส์กันนะ นี่ นี่ก็จะเล็กกว่า เพราะจะตัดปุ่ม ฟังก์ชันออกไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น RGB เหมือนกัน ถ้าใครสนใจ ตัวนี้ก็สามารถทักมาสอบถามร้านได้นะครับ เดี๋ยวแนะนำให้ ตัวนี้ก็สวยนะ มีหน้าจอ ด้วยนี่ หน้าจอ แอล อี ดี นะครับ เปลี่ยนรูปภาพได้ด้วยนะ ก็เปลี่ยนมาใช้ตัวนี้แทน ก็เลยปล่อยตัวนี้ครับ โอเค เดี๋ยว เปิด เครื่องให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบ เป็นไฟนะครับ อ่า นี่ครับ ก็ โหมดไฟก็จะมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็น RGB ทุกปุ่มเลย ส่วน คีย์ไทยเนี่ย อันนี้ผมพูดผิด ก็ขออภัยด้วย คีย์ไทยเนี่ยไฟ จะไม่รอดนะครับ จะรอดแค่ตัวในส่วนของ ภาษาอังกฤษนะครับ อ่า นี้ก็ สลับโหมดไฟให้ดูนะครับ ก็จะมี ไฟค่อนข้างหลายโหมดเลยนะครับ เดี๋ยว ถ้าไม่ชัดเดี๋ยวปิดปิดไฟให้ดู นะครับ สักครู่นะครับ เนี่ย อันนี้ปิดปิดไฟให้ดูโหมดไฟ กันชัดๆนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนสี ตามโหมดไฟนะครับ อ่าครับก็ ไฟแบบ ลูกเล่นเยอะมากนะครับในส่วนของ ไฟคีย์บอร์ดของตัวนี้นะครับ การใช้งานสมบูรณ์ นะครับ ไม่มี ติดขัดอะไรนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะปล่อยที่ประมาณ หนึ่งพัน สองร้อย กว่าบาทนะครับ ก็มือหนึ่งจะอยู่ที่ ประมาณ สองพัน ต้นๆนะ ถ้าซื้อร้านไทย แต่ถ้าเป็นร้านจีนก็อยู่ที่ประมาณ พันแปดร้อย พันเก้าร้อย นะครับ อาจจะต้องใช้เวลารอของประมาณ อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสมบูรณ์แล้วก็ซื้อไป ใช้งานได้เลยนะครับ น่าจะประมาณ พันสองร้อย ค่าส่งก็หนึ่งร้อยบาท นะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาที่แฟนเพจเหมือนเดิมนะครับ ต่อคลิปนี้ก็มีเพียง เท่านี้แล้วกันครับ มีข้อข่าวใครสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้ที่ เพจเหมือนเดิมนะครับ ต่อคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ